ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลเซาท์แฮมป์ตันพบลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลหนาวอยู่บนแท่นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนำ ห้า แต้มก่อนลงสนามสุดสัปดาห์นี้ ลุยภาคใต้ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ทีมบ๊วยเพิ่งมีแค่ ห้า แต้มหลังจากผ่าน สิบเอ็ด นัดแรก พรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันปะทะลิเวอร์พูลเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล หนึ่ง และ สอง สนามเซนต์แมรี่สเตเดียม เซาท์แฮมป์ตัน รัสเซล มาร์ตินทางบอลไม่ค่อยดีทางบ้านยิ่งแย่เมื่อขาดทั้งแอรอน แรมสเดลโกมือหนึ่ง และยานเบนาริกกองหลังทีมชาติโปแลนด์ต่างได้รับบาดเจ็บช่วงสัปดาห์ฟีฟ่าเดย์ นอกนั้นยังมีกลุ่มเลี่ยงยาวทั้งรอส สจวต กาวินบาซูนูและวิลสมอโบน แต่ข่าวดีคือไรอันเฟรเซอร์กับฟรินดาวน่าผ่านความฟิตคืนทีม โดยเฉพาะรายหลังมีโอกาสออกสตาร์ทแทนที่อดัมลาลาน่าอดีตขุนพลหงแดงยุคเรืองรองของเจอร์เก้นคล็อป ลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ สล็อตได้ทั้งข่าวดีและข่าวร้ายหลังผ่านพ้นฟีฟ่าเดย์เมื่อเฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมที่ถูกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ส่งกลับก่อนกำหนดนั้นฟิตสมบูรณ์พร้อมคุมแนวรับ แต่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาท่านรองยังลงซ้อมไม่ได้เลย ซอแวววืดบูตามรอยกลุ่มเจ็บอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นอลิสซอนเบเกอร์ ดีโก้โชตาและเฟเดริโกเคียซาขณะเดียวกันหลุยส์ ดิอาซเพิ่งเดินทางไกลจากการรับใช้ทีมชาติโคลอมเบีย เปิดโอกาสโคดี้กักโปได้ออกสตาร์ทเล่นหน้าซ้าย ส่วนฮาวิเอลเลียตกลางดาวรุ่งที่เจ็บไปนานลุ้นมีชื่อติดทีม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เซาท์แฮมป์ตัน ห้า สี่ หนึ่ง อเล็กซ์ แมคคาที คลายวอลเกอร์ ปีเตอร์ ยูกินาริซึงาวาระ แจ็ค สตีเฟน ไทเลอร์ ฮาร์วูด เบลลิส ไรอัน แมนนิง อดัม อาร์มสตรอง ฟรินดาว โจ อาริโบ มาทิวส แฟนัน คาเมรอน อาร์เชอร์ ลิเวอร์พูล สี่ สอง สาม หนึ่ง ควีวิน เคลเลเฮอร์ คอเนอร์ แบรดลีย์ อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรู โรเบิร์ตสัน อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนแบก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เคอร์ติส โจน โคดี้ กักโป ดาวิน นูนเยส ความน่าจะเป็นของเกม หงแดงไปเยือนนาทีนี้ยังเหนือกว่าครบวงจรเลยเมื่อสถิติชี้ขี่มิดด้าม ชนะถึง สิบ จาก สิบสี่ เกมหลังในลีก อีกทั้งคุณภาพขุมกำลังนักบุญดูจะไม่ถึงระดับท็อปไฟว์แพ้ไปแล้ว เก้า ใน สิบเอ็ด เกมแรกแบบนี้ตายกันพอดี ผลการแข่งขันที่คาดเซาท์แฮมป์ตันแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสาม หากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในเกมวันพรุ่งนี้ที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันและเขาถูกใบเหลือง นั่นจะทำให้เขาสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบ และจะถูกแบน หนึ่ง เกมโดยอัตโนมัติ และเกมที่แม็กอลิสเตอร์จะพลาดลงเล่นให้กับหงแดงก็คือเกมที่จะเปิดรังแอนฟิลด์พบกับแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไป เพราะฉะนั้นคาดว่าอาร์เนอร์ควรพักแม็กอลิสเตอร์หรือไม่ครับในเกมพรุ่งนี้ หากย้อนกลับไปในเกมกับ อาร์ บี ไลป์ซิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมนั้นแม็กกาก็ห้ามโดนเหลืองเพิ่มอีกใบเลยนะ เพราะถ้าโดนจะหมดโอกาสลงสนามช่วยทีมในเกมกับเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายก็รอดมาได้ ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กจากสกายดอยช์แลนด์ยืนยันลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่ปล่อยตัวเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ปัจจุบันณตอนนี้เคียซ่าถูกมองว่ายังคงเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีของทีมหงแดงและอาร์เนอร์เองก็ชื่นชอบในความตั้งใจของเขาในการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดจากที่ผ่านมา และไม่มีแผนที่ปล่อยตัวเขาออกไปจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนปีกทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเองก็ต้องการอยู่ที่สโมสรแห่งนี้ต่อไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อไป จนถึงตอนนี้เขาเล่นไปเพียง เจ็ดสิบแปด นาทีในฤดูกาลนี้ และเซ็นสัญญากับสโมสรไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด อีกด้วย ถ้าปล่อยนี่แปลกแหละ เพราะเพิ่งจะซื้อมายังไม่ได้ใช้งานเลย ตามที่อาร์เนอร์บอกเคียซ่ามีร่างกายที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์พร้อม หลังจากย้ายมาในช่วงท้ายของตลาดซื้อขาย และเขาเองก็ไม่เคยมีปรีซีซั่นกับทีมอีกด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าเขาจะได้รับอนุญาตให้เข้ามามีส่วนร่วมกับทีมได้ตอนไหน เพราะตอนนี้ก็ฝึกซ้อมเต็มเซสชั่นได้ตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะทำเต็มที่อย่างที่สุดเหมือนที่ผมเคยทำมาจากที่ผ่านมา ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าควีวินเคลเลอร์เปิดเผยว่าแม้ว่าตอนนี้อลิสซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูร่วมทีมลิเวอร์พูลที่เป็นมือหนึ่งของทีมกำลังจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้แล้วและเขาเองก็ต้องกลับไปนั่งเป็นสำรองอีกครั้งแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาหมดกำลังใจและพร้อมที่ทุ่มเททุกอย่างในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันผู้จัดการทีมพูดแบบนั้นอีกแล้วในสัปดาห์นี้ในฐานะนักเตะเราต่างก็รู้ดีว่าเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆผมคิดว่าพวกเขาแค่โชคไม่ดีกับผลการแข่งขันและอะไรอื่นๆแต่พวกเขายังคงเป็นทีมที่ดีเลยนะผมแค่ต้องพยายามทำแบบเดิมต่อไปทำแบบที่เคยทำมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้ส่วนเรื่องอื่นก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามที่โค้ชเห็นชอบเขาให้ความสำคัญกับทีมมากที่สุดและต้องการเลือกผู้เล่นที่มีความเหมาะสมกับระบบของเขาเพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาเพียงเท่านั้นผมก็แค่ทำแบบเดิมต่อไปทำหน้าที่ของผมต่อไปและหวังว่าผมจะได้เล่นฟุตบอลมากขึ้นเช่นกันจากนี้สกายสปอร์ตพรีเมียร์ลีกรายงานว่าซนเฮืองมินแนวรุกกัปตันทีมสเปอร์เปิดเผยว่าผู้เล่นที่เขาทึ่งมากที่สุดในความสามารถจนถึงตอนนี้ก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งจากลิเวอร์พูลเมื่อทั้งซนเฮืองมินและเบนเดวิสสองผู้เล่นจากสเปอร์ถูกถามว่าผู้เล่นที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้คือใคร เดวิสและซนตอบเหมือนกันว่าเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดยที่ซนอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมเขาถึงเลือกโมซาลาห์ได้ดีเลยทีเดียวชัดเจนว่าโมซาลาห์เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันและผมเองก็เป็นแฟนตัวยงของเขาด้วยสิ่งที่เขาทำนั้นมันน่าเหลือเชื่อมากซึ่งเราเองก็เห็นแล้วว่ามีผู้เล่นดีๆมากมายในลีกนี้แต่ซาลาห์ยังคงรักษาความสม่ำเสมอของเขามาหลายปีแล้วและนั่นคือข้อแตกต่างระหว่างเขากับผู้เล่นที่ดีคนอื่นๆการเป็นผู้เล่นที่ดีและเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนั้นก็ว่ายากมากแล้วแต่การเป็นผู้เล่นที่รักษาความสม่ำเสมอได้มากกว่า หกถึงเจ็ด ฤดูกาลแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำได้แบบนี้และสำหรับผมแล้วซาลาห์คือผู้เล่นที่ดีที่สุดจนถึงตอนนี้ เดฟอคอปรายงานว่ามาริโอ เกเซ่พูดถึงความเชื่อมโยงของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบหก ว่าเขาเกือบที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมด้วยอยู่แล้วภายใต้การคุมทีมของเจเกนคล็อปในเวลานั้น ในปี สองพันสิบหก ผมเกือบได้ย้ายไปร่วมทีมดังในอังกฤษที่ชื่อว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้วเพราะโค้ชที่นั่นเป็นผู้ชายที่ชื่อเจเกนคล็อปและผมได้ไปบ้านของเขาที่ลิเวอร์พูลด้วยเรานั่งด้วยกันในห้องนั่งเล่นกับภรรยาของเขาสิ่งที่ทำให้เจอเก้นพิเศษนั่นก็คือเขามองผมเป็นผมมองผมในแบบที่ผมเป็นตัวเองเขาถามผมเกี่ยวกับชีวิตโดยทั่วไป และเขาก็พูดประมาณว่าดูสิมาริโอคุณจะได้เล่นเยอะและคุณจะสนุกไปกับที่นี่ผมรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณสโมสรแห่งนี้สุดยอดมากลองคิดดูสิแต่ผมยังต้องการคว้าชัยชนะทันทีลิเวอร์พูลเพิ่งจะจบอันดับที่แปดในอังกฤษและดอร์ทมุนด์ได้อันดับสองในเยอรมนี จากนั้นผมก็เดินทางกลับไปแต่หลังจากนั้นไม่นานผมพบว่าตัวเองนั้นพลาดโอกาสในการเดินทางที่พิเศษสุดๆร่วมกับเจอเก้นไปผมไม่เข้าใจว่าเขาต้องการเวลาเพื่อสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมที่สโมสรลิเวอร์พูลโดยที่เขาต้องการให้ผมมีส่วนร่วมด้วยจริงๆแล้วผมไม่จำเป็นต้องเล่นในแชมเปี้ยนลีกทันทีผมแค่ต้องคว้าโอกาสนั้นที่เขามอบให้เท่านั้นมาริโอ เกเซ่น่าจะเป็นนักเตะเก่าเพียงคนเดียวที่คล็อปต้องการอยากที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมด้วยที่ลิเวอร์พูลนะครับ หงป่วนนอกสนามเอนริกกูแลก่อนดวลมาดริด ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ เอนริกกองหน้าหนุ่มและอาดากูแลของแข้งเรอัลมาดริดโอกาสน้อยในฤดูกาลนี้แข่งรวมกันยังไม่เกินห้าร้อยนาทีก็ต้องไปดูว่าอาดากูแลและเอนริกจะได้อนุญาตมายืมตัวที่ลิเวอร์พูลไหม เกิดการปลุกปั่นนอกสนามก่อนแชมเปี้ยนลีกที่หงแดงจะเปิดแอนฟิลด์พบราชันชุดขาวว่ายอดทีมแห่งเมอร์ซี่ไซด์อยากเคลมสองหนุ่ม จะแบบแยกขายหรือแพ็คคู่ก็ได้มองภาพรวมเมื่อเบรกทีมชาติที่ผ่านมากูแลติดธงตุรกีแข่งสองเกมยูฟ่าเนชั่นลีกแต่ผลงานขาดความต่อเนื่องเพราะโอกาสน้อยที่มาดริด สำหรับเอนดิกหนักหนากว่าเพราะบราซิลไม่เรียกไปช่วยเตะเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เลย ไอเดียเรื่องปล่อยยืมตลาดมกราคม สองพันยี่สิบห้า แรงขึ้นเรื่อยๆ เหตุผลหลักเพราะเทรนเนอร์คาร์โล อันเชลติมี choice แดนหน้าในใจขาประจำ คือวินิซิอุส จูเนียร์ จูดเบลลิงแฮม คริยัน เอ็มบัปเป้ หรือโรดิโกที่เพิ่งเลี่ยงไป แต่คนแทนก็ยังเป็นบราฮิม ดิอาซซึ่งถูกส่งแข่งบ่อยกว่าสำรองคนอื่นๆ ตัวเลขไม่เคยโกหก กูแลเวลาแข่งฤดูกาลนี้แค่ สามร้อยเจ็ด นาทีอยู่ที่ สิบเจ็ด ทีม และเอนดิก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นาทีอยู่ที่ สิบเก้า ทีม ปัญหาสำคัญคือเกรงใจตัวบิ๊กเนมเอ็มบัปเป้ กัปตันทีมชาติฝรั่งเศสถนัดเล่นหน้าริมเส้นฝั่งซ้าย แต่มันทับขาใหญ่เดิมวินิซุสทำให้แข้งวัยเบญจเพสต้องไปค้ำเบอร์เก้าของมาดริดแล้วเล่นไม่ออก ผลลัพธ์ช่างแตกต่างจากเมื่อใช้โรดิโก้หรือกูแลยืนเบอร์เก้าเพราะทราบไอเดียฟุตบอลอันเชลติดีอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อไม่กล้าส่งเด็กเป็นงานลงแข่งมัวแต่เกรงใจบิ๊กเนม ผลการแข่งขันต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า จึงยังลุ่มลุ่มดอนดอนลงลึกที่รายละเอียดของแข้งเติร์กวัย สิบเก้า ปีเดิมหลายฝ่ายคิดว่าเขาจะได้ต่อยอดฟอร์มจากนามทีมชาติตุรกีในทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่มีส่วนทำสามประตูจากการเล่น ห้า เกม แต่กลายเป็นว่าโอกาสตีบตัน เปรียบเทียบเวลาแข่งตั้งแต่ย้ายมาอยู่มาดริดเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม กับตอนเล่นให้ทีมชาติจำนวนนาทีต่างกันเกือบ สามร้อย นาที ต่อกันที่เจ้าหนุ่มบราซิเลียนวัย สิบแปด ปีแบกความหวังว่าคือเปเล่ผสมโรนัลโด คิดอยากมาแจ้งเกิดที่มาดริดตอนตกเขียว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรปลายปี สองพันยี่สิบสอง จากพาลเมรัส แต่ปรากฏว่าได้โชว์ไปแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นาที มันก็น่าน้อยใจ ประตูเช่ายืมตลาดหน้าหนาวเปิดกว้าง กูแลถูกโยงแรงกับอาร์เซนอล เพราะสัมพันธ์ดีตั้งแต่กรณีได้ดานี่เซบายอส หรือกัปตันมาตินโอเดกาดไปร่วมงาน ด้านเอนดิกที่ทีมถนัดปั้นเด็กอย่างบริเซียดอร์ทมุนด์หรือบอลเปลี่ยนโค้ชโรม่าอยากดูแล แง่ความเป็นไปได้กับลิเวอร์พูลไม่ถึงกับปิดตาย แต่คงแค่ข่าวปั่นป่วนสมาธิก่อนเจอกันเองวันพุธนี้มากกว่า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ